จากยูทูบเบอร์นักเล่าเรื่องสยองขวัญที่เคยปังใน YouTube สู่เหตุการณ์พลิกผันที่ทำให้เขาต้องหมดตัว เขาเป็นใครไปฟังกันครับ เอฟ หรือ เอฟ fpongpitak เขามีชื่อจริงพงพิทักษ์สละชีพ เขาเกิดวันที่ สาม มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ตอนเด็กเขาเกิดที่จังหวัดลพบุรีพ่อเขาทำงานเป็นราชการ และเขาอาศัยอยู่กับคุณป้าและคุณยายในตอนเด็ก ครอบครัวเขามีฐานะปานกลางครับ ตอนอนุบาลหนึ่งประถม เขาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลลพบุรี และเขามักจะโดนแกล้งและโดนบูลลี่อยู่บ่อยๆ เนื่องจากนามสกุลเขาเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงในจังหวัดนั้น แต่เอฟเองเป็นคนตัวเล็กครับ และก็ไม่สู้คน และช่วงวัยเด็กเอฟเป็นคนไม่ชอบเล่นกีฬาล่ะครับ ไม่เคยทำกิจกรรม เพราะหลังจากเลิกเรียนเนี่ยเขาจะรีบกลับบ้านเพื่อมาเล่นเกม Counter Strike กับพี่ชายของเขา หลังจากที่เขาเล่นจบประถม เขาเลิกเรียนต่อมต้น ที่โรงเรียนสาธิตเทพสตรีครับ หลังจากเขาย้ายมาเนี่ยก็โดนเพื่อนผู้ชายในห้องรุมแกล้งเหมือนเดิมครับทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสไปสนิทแก๊งเพื่อนผู้หญิงครับ ซึ่งทีเนี้ยก็เข้าทางพี่เอฟเลยนะครับ เวลาผ่านไป สาม ปี ช่วงที่เขาต้องขึ้นมปลายเอฟต้องเลือกว่าจะไปต่อสายไหนแล้วครับ และคุณพ่อเขาที่ทำงานเป็นราชการ ก็เลยลองขอให้เอฟลองไปสมัครเป็นนายร้อยดูครับ แต่เขาอ่ะไม่ชอบสายนี้ เลยเลือกที่จะปฏิเสธคุณพ่อไปครับ ต่อมาเอฟเลือกเรียนต่อสายวิทย์คณิตที่โรงเรียนเดิมครับและในช่วงมปลายเนี่ยพี่เอฟเองด้วยความที่เขาอยู่คลุกคลีแก๊งเพื่อนผู้หญิงเยอะทำให้ตอนเรียนเนี่ยเกรดของเขาออกมาดีมาก ซึ่งตอนม สี่ เนี่ยเกรดเขาพุ่งไปสูงถึง สามจุดเจ็ด เลยนะครับ นอกจากการเรียนพี่เอฟเองยังเด่นเล่นกีฬาด้วยครับ โดยเขาเนี่ยเล่นบาสเกตบอลเก่งมาก ถึงขนาดได้เกือบไปแข่งในรายการระดับจังหวัดเลยนะครับ แต่แล้วในช่วงที่เขาเล่นและเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซะก่อน ซึ่งถือว่าร้ายแรงมากๆเลยนะครับจนทำให้ไหล่เขาหลุดเลยทำให้เอฟเนี่ยต้องนอนรักษาตัวอยู่เป็นเดือน ผ่านมาช่วงขึ้นมหาลัย ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงรอยต่อของชีวิตครับ พ่อเขายังยืนยันขอให้เอฟเรียนต่อนายสิบเพราะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว แต่เอฟก็เลือกปฏิเสธไปเหมือนเดิมครับ เขาเลือกเรียนต่อที่มหาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบัง และในช่วงวันปิดเทอมเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก่อนที่เขาจะเรียนมหาลัยเอฟเขามีเวลาว่างค่อนข้างเยอะเลยครับ เขาเลยใช้เวลาช่วงนั้นเนี่ย